ผมเบนเป็น Software Developer คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงซอฟต์แวร์ที่ผมใช้ในการทำงานนะครับ ทำงานในที่นี้ก็คือผมจะรับสร้างเว็บหรือว่าสร้างแอปให้กับลูกค้านะครับ แล้วซอฟต์แวร์ที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการ สนทนากับลูกค้าหรือว่าติดต่อพูดคุยกับลูกค้านะครับ อาจจะยังไม่ได้เจาะลึกในซอฟต์แวร์ที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีโดยตรงนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือเป็นซอฟต์แวร์แชทสักอย่างหนึ่งครับ อะไรก็ได้ที่เป็นการ instant messaging ครับ อย่างเช่น Slack Microsoft Teams อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นแชทที่ไปในทางมืออาชีพนิดนึงครับ ก็อาจจะหลีกเลี่ยงการใช้พวก ไลน์ หรือว่า WhatsApp อะไรอย่างงี้ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นโปรเจกต์ที่แบบเล็กๆ ก็อาจอาจจะสามารถอนุโลมให้ ใช้พวกนั้นได้ครับผม แต่ว่าแชทอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงไม่พอใช่ไหมครับ เราก็จะต้องมีซอฟต์แวร์อีกอย่างหนึ่ง ที่จะเอาไว้รายงานลูกค้าครับว่าเราทำอะไรไปบ้าง เรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า แล้วก็เป็น การรายงานต่างๆที่เขาจะสามารถกลับไปดูได้ง่ายครับ เหมือนอาจจะเป็นสารบัญก็ได้ครับว่า เรา ทำ เรามีการอัปเดตอะไรไปบ้างในแต่ละวัน แล้วเขาสามารถเข้าได้ภายในไม่กี่คลิกอะครับ สำหรับอันนั้นนะผมก็จะใช้ Notion ครับผม Notion เนี่ยมันก็เปรียบเสมือน Google Docs นะครับ แต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันที่อ่ามันเป็นเปรียบเสมือน Google Docs ที่แบบดียิ่งขึ้นนะครับ มีฟีเจอร์อะไรต่างๆนานา แล้วก็ใช้งานง่าย กดเข้าไปหาของที่เราต้องการได้ง่ายมาก แล้วก็ทำงานร่วมกับ คนอื่นครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมในบริษัทเราเองหรือว่า ลูกค้าเนี่ยก็ง่ายครับผม แล้วอย่างสุดท้ายอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เนี่ย ผมก็จะใช้เป็น Loom ครับ ซึ่งก็คือแพลตฟอร์มการอัดวิดีโอแบบง่ายๆครับ เพราะว่าบางทีสื่อสารผ่านทางแชทหรือว่าผ่านทาง Notion กับโดยใช้รูป หรือ text อะไรเงี้ย มันอาจจะไม่พอครับ บางอย่างเราก็ต้องคล้ายๆ present แล้วก็พูดอธิบายงานของเรานะครับ ซึ่ง ถ้าบางทีจัดประชุมมันก็อาจจะเสียเวลาต่างคนต่างคนต่างไม่ว่าง นะครับ ผมก็คิดว่า Loom เนี่ยมันเป็น แพลตฟอร์มที่ดีในการอัดวิดีโอแบบง่ายๆ แล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของมันก็คือ ยิ่งสมัยเนี้ยครับแบบ เหมือน ทุกอย่างคือมันมีทั้ง เอ ไอ มีทั้งแบบ แชทตอบกลับอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยครับ การที่เราอัดวิดีโอที่เป็นหน้าเรา แล้วเราก็พูดแบบ เหมือนพูดแบบจริงใจอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้เรา ดูแตกต่างจากคนอื่นนะครับ ที่เขาแค่พิมพ์ตอบอย่างเดียว หรือว่านัดประชุมอย่างเดียวครับ เหมือนเราอัดคลิป ตัวเราเอง พูด present เนี่ยครับ มันแบบชัดเจนมาก แล้วมันดูเหมือนว่าเราตั้งใจ อยากให้ลูกค้าเราเข้าใจในตัวงานที่เราทำจริงๆครับ ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผม ถ้าคอยอัดคลิป ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ตอบคำถามหรือว่าการอัปเดตงานอะไรต่างๆครับ ครับผมหลักๆก็ เป็นซอฟต์แวร์สามตัวนั้นนะครับ ที่ผมอยากจะมา เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าผมใช้นะครับ หนึ่งก็คือเป็น แชทอย่างเช่น Slack หรือ Microsoft Teams สองก็คือ Notion นะครับ เป็น ซอฟต์แวร์อะไรก็ได้ที่เราเอาไว้ใช้เก็บข้อมูลทั้งหมด แล้วก็มีสารบัญเข้าหา กดเข้าคลิก กดคลิกเข้าไปหาไฟล์ หรือว่า หาข้อมูลอะไรได้ง่ายครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นโปรแกรมอัดวิดีโอในที่นี้ผมใช้ Loom ครับ แต่ว่าสามารถใช้อันอื่นได้เหมือนกันครับ วันนี้มีจะมาอัปเดตประมาณนี้ครับผม แล้วถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ครับ ขอบคุณมากครับ